ทุกคนว่าซูเปอร์ฮีโร่บนโลกใบนี้มีอยู่จริงไหม ทำไมทำอะไรถึงดูง่ายไปหมดเลย มีทั้งพละกำลัง มีทั้งพลังวิเศษ แล้วถ้าเกิดนักเรียนอย่างพวกเราเป็นฮีโร่ขึ้นมาจะเป็นยังไง
ถ้าเราเป็นฮีโร่นะ เราจะบินไปโรงเรียนทุกวันเลย จะได้ไม่ต้องตื่นเช้า
<laughs> บินไปก็สายอยู่ดีอ่ะเพราะเธอตื่นบ่ายสองทุกวัน ถ้าเราเป็นฮีโร่นะเราจะเสกครูให้หายแล้วก็การบ้านไปด้วย
เฮ้ยนั่นไม่ใช่ฮีโร่แล้วนั่นคือวายร้าย
<laughs>
งั้นตกลงฮีโร่จริงๆคืออะไรกันแน่อะ
ฮีโร่คือคนที่ซื้อน้ำให้เพื่อนๆตอนร้อนๆแบบนี้ไง ฮีโร่ของเราคือคนที่ซื้อขนมให้ ไม่งั้นเราตายในคาบบ่ายแน่
ฮีโร่ก็คือคนธรรมดาที่ช่วยเราในเวลาที่เราต้องการไงจำได้ปะตอนเราทำบอร์ดห้องครั้งแรกอะเราเถียงกันว่าจะติดรูปไว้ตรงไหนดีจำได้
จะติดตรงนี้
ไม่เราจะติดตรงนี้
ไม่ตรงนี้ดีกว่า เราว่าตรงนี้ดีกว่า เราว่าตรงนี้ดีกว่าไม่ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สุดท้ายเธอก็ทำกาวหกเต็มโต๊ะจนทุกคนมาช่วยกันเช็ด
อะไรเนี่ย
จะออกไหมเนี่ย
ไม่เคยต้องมานั่งเช็ดกาวกับโต๊ะเลยเนี่ย
เรารู้เลยว่าความสามัคคีคืออะไร
ใช่ ถึงจะเละ แต่ก็เสร็จนะ ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องบิน แค่ไม่ทิ้งเพื่อนให้เช็ดกาวคนเดียวก็พองั้นจริงๆแล้วฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีผ้าคลุม ไม่ต้องใส่ชุดเกราะ
แค่มีใจช่วยเพื่อนตอนลำบากแค่นี้ก็เป็นฮีโร่แล้ว ใช่ใช่ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่ แค่ยื่นมือเล็กๆมาก็พอ
จำไว้นะฮีโร่ก็อยู่ในตัวพวกเรานี่แหละ
ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องบิน แต่ต้องมีหัวใจที่ไม่ทิ้งกัน
Be a funny hero. Be a real hero.
ฮีโร่อาจจะเป็นคุณที่ยอมแบ่งขนมชิ้นสุดท้ายให้เพื่อน